ค่ะวันนี้ทางสำนักนะคะ พุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมก็ได้เตรียมนะคะเนี่ยค่ะ มีเตรียมกันตั้งแต่เช้าก็เป็นหมอนมุ้งผ้าห่ม แล้วก็พัดลมนะคะสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมนะคะ ในกล่องนี้ก็จะมีผ้าห่มแล้วก็หมอนค่ะ ไปตามกันมาค่ะ นี่นะคะ เอามาแล้วค่ะ เปิดให้ดูไหมคะพี่เพียง
เปิดเลยค่ะ ดูที่มีอะไรบ้างนะคะ
นี่นะคะ ด้านใน
โอ้โห
ก็จะมีผ้าห่มแบบหนาหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็ผ้าห่มธรรมดานะคะหนึ่งผืน แล้วก็มีหมอนค่ะ3 ใบค่ะ สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมค่ะ ค่ะ แล้วก็ในช่วงเช้าก็มีการ กางมุ้งเอาไว้นะคะ ด้านในค่ะ เป็นมุ้งแล้วก็พัดลมแล้วก็เสื่อให้สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมค่ะ
ครบชุดเลย
ใช่ค่ะ
มีไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ไฟเป็นโซลาร์เซลล์อะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
สาธุอนุโมทนากุศลกับผู้ที่ได้ร่วมชมคลิปนี้ และก็ผู้ที่ได้มาปฏิบัติธรรมในคอร์สโพชฌงค์7ทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ สาธุ สาธุค่ะ